แม่ไม่เห็นเหรอเดี๋ยวนี้ที่พวกเก่กต้มตุนะ๋นนันมันชอบหลอกคนแก่นะแม่รู้ไหมลงอันตัวไว้บ้างเถอะฉันห่านร้อนห่านหนาวมาตั้งเท่าไหร่ฉันดูแป๊บเดียวเจ้ก็รู้แล้วใครดีใครเลวอะ่ะแม่แม่ดูนี่อะไรรีมันเลอะค่ะแม่เม่เม่เม,อม,ม,ม่อะไรแม่ม อะไรแม่เดี๋ยวกอนเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรผ <ใน S 2> าแกเนี่ยพราะผมเนี่ยเหม็นจะตายไปซะโอ้ยแม่ฉันดูขาอยู่เนี่ยแม่ไม่เห็นหรอเดี๋ยวเนี้ยอีพวกเก๊งต้มตุ๋นมันชอบหลอบบกคนแกนะแม่รู้ไหมระวังตัวไว้บ้างเพอเฮ้ยหนึ่งลูกคนนี้ฉันผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งเท่าไหร่ฉันดูแป๊บเดี๋ยวจะก,ก็รู้แล้วใครดีใครเลวอะ่ะนี่แม่อีพวกเก็งต้มตุ๋นเนี่ย มันอะชอบมากเลยนะอีพวกคนแก่ที่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยแม่ระวังตัวไว้บ้างเหรออย่าหาว่ฉันไม่เตือนล่ะอื้นางลูกคนนี้ใครเป็นแม่เป็นลูกกันแน่เนี่ยแกไม่ต้องมาสอนฉันไปตั้งใจเรียนให้มันจบก่อนเถอะแม่แกเนี่ยไม่ได้โง่ให้เขาเขามาหลอกแม่ได้ไดง่ายๆนะคนที่จะหลอกแม่ได้ก็มีแกนั่นแหละที่จะหลอกแม่จะแม่ แล้วอย่าพลาดให้อีกพวกั้นมันหลอกล่ะโดนมาันจะสิงเต,ติรกแม่เฮ้ยแกไปซักผ้ามันสะอาดก่อนเถอะทำกับข้าวกยังไม่เป็นเลยเฮ้ยลูกคนนี้ สวัสดีค่ะป้าเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าคะใช่จ้ะหนูมีอะไรจ้ะป้าคะ่ะเออหนูกําลังหาบ้านเช่าอ่ะคะ่ะพอดีนายหนูอะเขาอยากเช่าบ้านไว้ถ่ายหนังอะคะ่ะอืมเหมือนมีอยู่นะในซอยเนี่ยเขาจะให้เช่าอยู่หนูลองเข้าไปดูสิป้าหนูไม่ใช่คนแถวนี้ป้าพาหนูไปดูหน่อยได้ไหมคะอืม ป้าพาหนูไปดูอ่ะหนูมีค่าในหน้าให้ด้วยนะถ้านายหนูเขาชอบองั้นก็ได้ก็ได้ป้าขึ้นรถหนูเลยค่ะ รู้จักเจ้าของบ้านเช่าไหมคะโอ้ไม่รู้จักหรอกไม่เคยเห็นเลย mm hmm. เห็นแค่เข้ประกาศจะให้เช่านะ mm hmm. หลังไหนคะป้าเออีนไงในไงในไงหลังนี้แหละหลังนี้แหละเบาเบาแน่แน,น่หลังเนี้ยหลังเนี้ยมันหลังเล็กไปอะค่ะป้า ป้ามีหลังใหญ่สองชั้นมีอีกไหมคะโอ้ไม่มีอ่ะที่ป้ารู้ก็มีหลังเดียวนี่แหละงั้นป้ารอหนูแป๊บนึงนะคะหนูขอโทรบอกเจ้านายแป๊บนึงฮัลโหลคุณนีคะแจงมาหาบ้านเช่าให้แล้วนะคะแต่มันไม่ตรงตามที่คุณีอยากได้อ่ะคะ่ะค่ะค่ะ แจงจะรีบหาให้เร็วที่สุดเลยนะคะค่ะค่ะได้ค่ะขอบคุณป้านะคะเดี๋ยวหนูพาป้ากลับไปส่งที่บ้านนะคะได้ได้ ป้าคะหนูขอบคุณป้ามากนะคะที่มาส่งหนูไปดูบ้านเช่างั้นหนูส่งป้าแค่นี้นะคะได้ได้เฮ้ยป้าใครมาทําอะไรรถหนูอะ่ะป้าป้าอย่าเพิ่งไปนะคะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอะ่ะป้าต้องช่วยเป็นพยานให้หนูนะได้ได้จ้ะแต่ป้าหนูไปดูโอ๊ยเป็นรอยด้วยอะ่ะเฮ้ยหนูนี่เธอเดินภาสาอะไรเนี่ย โดนถอรถจะลดเป็นรอยเลยอะเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นขอโทษแล้วมันหายเป็นรอยไหม,ไมจ่ายค่าเสียหายมาเลยนะตุบหนูมไม่มีเงินค่ะไม่มีเงินแล้วจะเอาอะไรมาซ่อมแล้วเนี่ยทั้งทั้งทั้งเรืงทั้งตัวหนูมีแค่ลอตเตอรี่ใบเดียวเนี่ยค่ะคุณบ้าอะไรพวกกับลอตเตอรี่โอ๊ยนี่มันลอตเตอรี่อ่ะ ที่ออกไปแล้วอะเมื่อวานนี่ป้าดูดิเฮ้ยนี่มันคุ้นๆเลยอะเลขมันอะมันเหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยแต่แต่มันไม่ใช่อย่าลองตรวจดูไหมจริงเหรอป้าจดูรจดูจริงเหรอป้าเฮ้ยป้านี่มันถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งเลยนี่ฮะเจ๊งเหรอนี่ไงป้าไหนไงได้ทั้งแสนหนึ่งแน่โอ้ยจริงจริ น้องจ้าโชคดีแล้วนะหวยเนี่ยถูกรางวัลด้วยได้เงินตั้งแสนหนึ่งแน่แสนหนึ่งฉันถูกหวยแล้วจ้าพี่เออดีใจด้วยก็เอาบัตรประชาชนอ่ะไปขึ้นเงินแล้วเอาเงินมาจ่ายพี่ด้วยแต่แต่บัตปรประชาชนฉันหายจา้าเอาหายอะแล้วจะไปขึ้นเงินได้ยังไงแ,แล้วฉันจะทำยังไงละจ้ะพี่พี่จา ฉันมาแล้วจ้ะพี่พี่ช่วยฉันหน่อยนะจ๊ะพี่มีทางช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะยะจ้ะช่วยฉันหน่อยเถอะนะจ๊ะเฮ้ยป้าเอางี้ไหมน้องอ่ะมันก็ทำรถหนูเสียหนูว่าจะซื้อต่อลอตเตอรี่เนี่ยแต่จะกดราคามันซะหน่อยจะได้เอาที่เหลือไปซ่อมรถด้วยหนูว่าจะซื้อสักหกหมื่นป้าหารกับหนูไหมคนละครึ่ง ถ้าเราเอาไปขึ้นเงินนะเราได้กําไรอะเนาะเนาะเลยคนละสองหมื่นเลยนะป้าไม่เอาอ่ะหนูซื้อคนเดียวนะเอยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนป้าก็พาหนูไปดูบ้านทั้งวันแล้วอะเสียเวลางั้นป้าก็เอาด้วย,เ,ยเดี๋ยวป้าไปกดเงินมาให้หนูแล้วหนูอะจะจ่ายให้น้องมันเองได้ได้อ่าน้องอเ,เอางี้แล้วกัน ตตลอตเตอรี่เนี่ยมันถูกรางวัลจ้แต่พี่อะรถพี่เนี่ยต้องซ่อมเป็นแสนเลยนะเป,เป็นเป็นเป็นแสนเลยเหรอจ๊ะเออแต่พี่ก็เห็นใจแหละพี่ซื้อต่อละกันหกหมื่นหกหมื่นจ้ะเออหรือจะจ่ายแสนล่ะได้เงินหกหมื่นหรือจะจ่ายเงินแสนนึงหกหกหมื่นก็ได้จ้ะหกหมื่นจ้ะ หกหมื่นพี่พี่เอาลอตเตอรี่ไปเลยจ้ะเอาไปเอ,าเอ้ยไม่ได้สิน้องอะ่ะต้องไปกับพี่เกิดถ้าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นลอตเตอรี่ปลอมจะไปตามหาที่ไหนล่ะไปปลอมจ้ะไปจ้ะไปด <ไป S 2> <ห>้วย้ขึลมาเลจ้ะป้า,ปาจ้ะแต่เด,ดี๋ยอดีนะนั่งดีๆนะอย่าให้มันเป็นรอยอย่ะจ้ะนั่งเปน็นไหมเนี่ยขึ้นไปสิป้าขึ้นรถเลยค่นนะ,คะ อันนี้นะสามหมื่นอะน้องสามหมื 30, ่นเอาไปก่อนจ้ป้าเนี่ยหวยป้าเก็บไว้เดี๋ยวเราไปขึ้นเงินกันแล้วเดี๋ยวหนูค่อยหักให้ป้าเราเก็บไว้เลยเหรอเออเก็บไว้เลยป้าไปขึ้นเงินกันป้าคาดเบลด้วย น้องหนูปวดทอ้องหนูหิวข้าวหนูยังไม่ได้ทานอะไรมาตั้งแต่เช้าเลย,ยมาปวดท้องอะไรตอนนี้ล่ะทนได้ไหมปวดทอ้องมากเลยจ้ะป้าหิวข้าวมากทําไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยข้างหน้าป้าข้างหน้านั่นน่ะเหมือนเป็นตลาดเลยอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงอะ่ะหนูจอดให้ป้าลงไปซื้อหมูปิ้ง ซื้ออะไรให้น้องมันกินหน่อยนะป้าได้ได้ได้ถงสารมันมันร้องสิอ่ะป้า จริงๆเหรอคนเดียวก็ได้ หวยแสนหนึง่งจริง,รงแต่แม่ซื้อมาสามหมื่นใช่แม่คิดได้งไงเนี่ยอะแม่จริงจริงเดี๋ยวนะแป๊บนหนึ่งแม่แม่แม่ดูดิอะไรรีขมันโลอกอะแม่อุ้ยไหนดูสิแม่ฉันว่า กานที่จะมาปลอบใจแม่จะมาซ้ำเติมแม่อีกฉันยังแม่